สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน พี่ชื่อวารี วันนี้พี่จะนำเสนอความรู้เกี่ยวกับการเป็นครูคอมพิวเตอร์ให้กับน้องๆทุกคน พี่คิดว่าการที่น้องๆทุกคนเข้ามาเรียนในคณะนี้ สาขานี้ บางคนเข้ามาเพราะอยากเป็นครูคอมพิวเตอร์จริงๆ แต่บางคนก็เข้ามาตามเพื่อน และบางคนเข้ามาเพราะเป็นทางเลือกสุดท้าย แต่ถึงอย่างไรก็ตาม พี่เชื่อว่าถ้าน้องๆเปิดใจ น้องๆก็สามารถเรียนรู้และสามารถพัฒนาตนเองให้เป็นครูที่ดีได้ น้องๆคิดว่าครูคอมพิวเตอร์ที่น้องๆอยากให้เป็นนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง ใช่แล้ว น้องบางคนอยากให้ครูคอมพิวเตอร์เป็นครูที่สอนเข้าใจง่าย บางคนอยากให้ครูคอมพิวเตอร์เป็นครูที่ใจดี บางคนอยากให้ครูคอมพิวเตอร์เป็นครูที่มีความรู้ที่ทันสมัย นั่นล้วนเป็นสิ่งที่น้องๆอยากให้เป็น แต่น้องๆรู้หรือไม่ครูคอมพิวเตอร์ที่ดีนั้นเป็นอย่างไร จะมีคำตอบที่น้องๆคิดไว้หรือไม่ พี่มีวิดีโอการแชร์ประสบการณ์ ออกไปฝึกสอนของรุ่นพี่คอมพิวเตอร์ศึกษารหัส 59 มาเป็นตัวอย่างให้น้องๆได้รับชมกัน งั้นไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะน้องๆเอกคอมพิวเตอร์ศึกษาที่น่ารักทุกคนนะคะพี่ชื่อนางสาวจันยาจันตอุดนะคะหรือเรียกว่าพี่ปินก็ได้นะคะพี่รหัส59นะคะตอนนี้พี่ก็กำลังฝึกสอนอยู่ที่โรงเรียนสามัคคีวิทยาทานนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่ก็จะมาแชร์ประสบการณ์จริงในการฝึกสอนในโรงเรียนนะคะซึ่งจากการที่ได้มาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูที่โรงเรียนสามัคคีวิทยาทานนะคะก็ได้รับการตอบรับจากนักเรียนครูอาจารย์แล้วก็คณะผู้บริหารเป็นอย่างดีนะคะทำให้การฝึกประสบการณ์วิชาชีพเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยได้เรียนรู้งานต่างๆนะคะที่ทางโรงเรียนได้จัดขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานวิชาการหรือว่างานกิจสงฆ์ของโรงเรียนซึ่งก็ทำให้รู้วิถีชีวิตแล้วก็ภาระหน้าที่ของครูผู้สอนได้เป็นอย่างดีค่ะ ค่ะส่วนความประทับใจในการทำงานของครูในโรงเรียนนะคะซึ่งครูแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่ความรับผิดชอบของตนเองไม่ว่าจะเป็นงานสอนหรืองานฝ่ายต่างๆนะคะรวมไปถึงประทับใจในตัวนักเรียนนักเรียนที่นี่นะคะเขามีมารยาทดีแล้วก็น่ารักเป็นกันเองกับครูผู้สอนมากๆนะคะกล้าคิดกล้าถามแล้วก็กล้าแสดงออกและให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมต่างๆในห้องเรียนได้เป็นอย่างดีค่ะ ค่ะส่วนในการเรียนการสอนส่วนใหญ่แล้วนั้นนะคะพี่จะเน้นการทำกิจกรรมกลุ่มนะคะและการใช้กิจกรรมในรูปแบบของเกมไม่ว่าจะเป็นเกม Kahoot Quizizz นะคะรวมไปถึงแอปพลิเคชันอื่นๆอีกด้วยนะคะซึ่งก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยเขามีความสนุกสนานในการเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้เกิดการเรียนรู้ได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนปัญหาที่พบเจอนะคะก็คือเนื่องจากว่าทางโรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนสอนพระเณรนะคะคือหมายความว่าทางโรงเรียนเขาก็จะมีกิจกรรมบ่อยหน่อยเนาะอีกทั้งทุกวันพระเนี่ยทางโรงเรียนเขาก็จะทำการหยุดการเรียนการสอนนะคะแล้วให้มาสอนชดเชยอีกทีในวันเสาร์นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับความรู้สึกต่อเพื่อนร่วมงานแล้วก็ครูพี่เลี้ยงนะคะจากการที่ได้ฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูที่โรงเรียนนี้เนาะในการทำงานร่วมกันกับเพื่อนร่วมงานที่มาฝึกประสบการณ์เหมือนกันนะคะจากมหาวิทยาลัยเดียวกันและต่างมหาลัยกันก็ทำงานด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะส่วนในการทำงานร่วมกับครูพี่เลี้ยงนั้นนะคะก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างค่ะครูพี่เลี้ยงเป็นคนใจดีนะคะให้คำแนะนำเสมอคอยสอนงานทุกอย่างได้เป็นอย่างดีค่ะ ค่ะจากการปฏิบัติการฝึกสอนในครั้งนี้นะคะทำให้พี่มีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพครูนะคะชอบในการสอนนักเรียนนะคะและทำกิจกรรมร่วมกับนักเรียนรู้สึกว่าการสอนนักเรียนเนี่ยทั้งทางด้านความรู้และคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยเป็นงานที่มีคุณค่าและมีความสุขมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ก็ขอแชร์ประสบการณ์จริงในการฝึกสอนในโรงเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ พี่ชื่อนายสกลประพันธ์แก้ว ชื่อเล่นพี่ต๋องนะครับ รหัส 59 พี่ฝึกสอนอยู่ที่โรงเรียนสามัคคีวิทยาทานครับ วันนี้พี่จะได้มาแชร์ความรู้และประสบการณ์ที่พี่ได้พบเจอให้กับน้องๆนะครับ เนื่องจากโรงเรียนสามัคคีวิทยาทานที่พี่ได้กำลังไปฝึกสอนนะครับ เป็นโรงเรียนของพระปริยัติ ทำให้การวางตัวจะแตกต่างจากโรงเรียนทั่วไปนะครับ แต่ในส่วนของผู้ชายจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ก็จะมีในส่วนของผู้หญิงนะครับ ก็คือ 1. ผู้หญิงห้ามยื่นของให้สามเณรแบบมือต่อมือนะครับ เวลาจะเอาสมุดหรือของให้ ต้องเอาวางไว้ที่โต๊ะและให้สามเณรหยิบเอาเองนะครับ ข้อ 2 ผู้หญิง ห้ามอยู่กับเณรแบบ2ต่อ2หรือในที่ลับตาคนนะครับ เนื่องจากอาจทำให้เกิดปัญหาเรื่องความรักใคร่และส่งผลต่อทางพระพุทธศาสนาได้นะครับ และต้องระมัดระวังเรื่องคำพูด เวลาเราจะเรียกเณร เราจะต้องขึ้นต้นด้วยท่าน เณร หรือสามเณรนะครับ และตามด้วยชื่อก่อนเสมอครับ สำหรับบทบาทหน้าที่ของพี่ในโรงเรียนสามัคคีวิทยาทานนี้นะครับ โดยหน้าที่หลักๆ ก็จะเป็นการแจกคูปองอาหารกลางวัน ให้กับสามเณรที่ไม่ได้มาจากวัดเจดีย์หลวงนะครับ การเช็คชื่อเข้ากิจสงฆ์ของสามเณรในช่วงเช้า การเป็นครูเวรประจำวัน การเป็นครูผู้ช่วยครูประจำชั้น การเป็นคณะกรรมการตรวจสอบการทำความสะอาดห้องเรียนในช่วงเช้าและช่วงเย็น การเป็นเจ้าหน้าที่ห้องสมุด และจะมีหน้าที่กรรมการเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของกิจกรรมต่างๆ ที่โรงเรียนได้จัดทำขึ้นมาครับ น้องๆคงรู้กันดีแล้วใช่ไหมครับว่าการมาโรงเรียนของครูนะครับ ในบางโรงเรียนก็จะต้องมาก่อน 7 โมงถึง 7 โมง 45 แต่ส่วนใหญ่จะไม่เกิน 8 โมงครับ แต่โรงเรียนของพี่นะครับ จะต้องมาก่อนเวลา 8 โมง 20 ซึ่งจะช้ากว่าโรงเรียนปกติ และจะเริ่มทำกิจสงฆ์ ในเวลา 8 โมง 50 นะครับ เนื่องจากโรงเรียนของเรานะครับ มีสามเณรจากวัดอื่นมาด้วย เช่น บางคนอยู่วัดสันกำแพง ซึ่งห่างจากโรงเรียน 20 กิโลเมตร ซึ่งใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงครึ่งในแต่ละวัน ทำให้การจัดกิจกรรมของสงฆ์ของโรงเรียนของเราในปกตินะครับ จะช้ากว่า และทางโรงเรียนก็ยังมอบคูปองอาหารกลางวันให้กับสามเณรที่มาจากวัดอื่น และนักศึกษาที่มาฝึกสอนอีกด้วยครับ ในทุกๆวันพระนะครับ ทางโรงเรียนสามัคคีวิทยาทานของเรา ก็จะหยุดทำการเรียนการสอนนะครับ และให้ไปสอนชดเชยในวันเสาร์แทนนะครับ อีกทั้งทางโรงเรียนสามัคคีวิทยาทานจะไม่มีการยืนตรงเคารพธงชาตินะครับ ก็จะเริ่มด้วยการสวดมนต์ไหว้พระเลยครับ ปกติเวลาที่เราทำการเรียนการสอนนะครับ เวลาครูเข้าห้องไป นักเรียนก็จะบอกทำความเคารพก่อนเรียนและหลังเรียน แต่ของโรงเรียนพระปริยัติธรรมนะครับ ครูจะเป็นผู้กล่าวทำความเคารพนะครับ ว่ากราบนมัสการสามเณรทุกท่าน และหลังจากทำการเรียนการสอนเสร็จ สามเณรก็จะพูดว่าเจริญพรครับ สำหรับน้องๆที่ยังไม่มีที่สังเกตการสอนหรือทดลองสอน สามารถมาโรงเรียนของพี่ได้นะครับ สำหรับวันนี้พี่ขอจบการแชร์ประสบการณ์จริงที่พี่ได้มาฝึกสอนที่โรงเรียนสามัคคีวิทยาทานไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
จากที่น้องๆได้ฟังการเป็นครูคอมพิวเตอร์ที่ดีนั้น พี่คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆ ในการที่น้องๆจะเตรียมความพร้อมตัวเองในการเป็นครูคอมพิวเตอร์ที่ดีได้ในอนาคต เพราะครูคอมพิวเตอร์ที่ดีนั้นจะต้องมีความรู้ที่ทันสมัยและเชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์ ให้ความช่วยเหลือและให้คำปรึกษาแก่นักเรียน ใฝ่หาความรู้อยู่ตลอดเวลา สร้างสื่อการสอนที่ทันสมัยตลอดเวลา มีคุณธรรม จริยธรรม และเที่ยงตรง มีความสามารถหลาย ๆ ด้าน เป็นแบบอย่างให้กับนักเรียน ใช่แล้ว การที่เราจะเป็นครูที่ดีได้นั้น เราจะต้องมองที่ตัวเราเองก่อนว่า ในสมัยที่เราเรียนนั้นเราชอบครูแบบไหน ครูแบบไหนที่เราไม่ชอบ นั่นแหละคือเหตุผลที่ว่าเราจะเป็นครูแบบไหน